ย่างเลาะไปเบิ่งบรรยากาศจะน้อยครับพี่น้อง เลาะไปเบิ่งสักก่อน คนหลายครับ นี่คนซื้อก็หลายคนขายก็หลาย พ่อใหญ่แต่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอามามามา
หัวตาพ่อกับพ่อใหญ่แต่เออหลายแล้ว
ลูกมันเด่นนะผู้บ่าวไปทางนู้น
ใส่ละลูกอยู่ใส่ละพ่อ
มันเด่นนะผู้บ่าวเนี่ย
เหลือน้องผู้บ่าวเหลือแต่แม่
ขายแล้วเออ
ขายแล้วเปิด
มันเชี่ยวได้เว้ยเชี่ยวทำไม
เปิดเท่าไหร่พ่อนี่
เปิดมื่นหา
เมื่อนหาเอากับเปิดบ่แพงเนาะ
เออเปิดหลายเขาจะซื้อเพิ่นจะได้ค่อยถือค่อยงาม
แม่น พ่อใหญ่แต่ก็ถือเนาะเปิดเมื่อนหา
เออ ว่ายขายอย่างเดียวได้เพิ่นจะแต่ขายจน
อืม
หยาบขายจนหก
ว่าไง
ขายหกตัวเท่านั้นละมื้อนี้บ่ทันได้ขายหลายหรอก
เมื่อ ขายแต่ขายหกตัวดิ
เออมันบ่ทันแจกแห้ง
โอ้ยเอาส่งมาตัว
เพิ่นจะแต่ค่อยถือจังว่า
นี่
มื่นหาเปิดนั่น
อืม
ตอนในที่เขาจากไรน่ะบ่ตอไม่ใช่ไร
เออเอาไอ้พอ
ครับ
เมื่อนหารถได้รถได้อยู่เนาะ
ธรรมดามันน่ะต่อกัน
ถือถืออกถือใจก็จะเป็นส่งไหนเนาะ
แมน
อืมเอา
ถือเออ
พอฝากเบอร์ซะพอ
เออศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามจ่ายยังพออีพอ
พอจะแต่ควายถือควายงามควายน้อย
เจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ที่พา ค่อยหน่อย
เออ เลาะหาพี่หาน้องสักก่อน นี่ นั่นเลาะมาหาเลาะหาพี่หาน้อง กล้วยม้วนนี่ได้ขายแล้วดิแม่นบ่ตีตาขายแล้วแม่นบ่ นี่ทาขึ้นเชียงอย่างเดียวครับกล้วยตัวนี้ นี่กระทาขึ้นเชียงนี่กระทาขึ้นเชียงนี่กระทาขึ้นเชียงครับผม นี่กล้วย คันมูฉีแล้วมันบ่ อืมนี่ครับถือว่าได้กันแล้วครับนี่ กล้วยเจ้าที่ตัวนี้ ของก็เจ้าผู้อื่น โอ้เอาครับเดี๋ยวย่างไปถามพี่ถามน้องต่อไปนะครับผม อืมเอาครับผมป่ะครับไปถามราคาครับโตต่อไปนะครับผม เดาะหาพี่หาน้องไป นี่น้อยๆก็มา
เห็นใจไปหนาอยู่มันไกล
ป้าบ อันแม่นมาแม่นมาซื้อมาขายคือหลายแต่พี่น้องอยู่เนี่ย
ขายทั้งซื้อครับ
ทั้งซื้อทั้งขาย
ครับ
คนสวยก็มาขายกันตัวเนาะเพื่อมาซื้อ
ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้วโศกตาเศร้า อีพ่อก็ขายแล้ว
ครับ
นี่เอาสวัสดีครับ ได้มาบ่ย่ายเจ้า
ขายแล้วครับ
ขายแล้วเนาะขายแล้วเอาให้พี่น้องมันต่อกันซะทางคุณเนาะ
นี่อยู่ตัวผู้ให้นี่อยู่คือกบเห็นคนมากเก็บกิโลลงน้ำ
กะยังสั่นแล้วเนาะเอาให้ได้โซ่ได้ลามน้ำกันเด้อครับผมเอานี่ ต้องมันคนซื้อคนขาย เนี่ยไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวเฮานี่
แต่แม่สอง
สองตัว อ่ะตัวนี้ของเจ้าบ่
ของผมครับ
เปิดไปเท่าไหร่นอนี่
ด้วยหมื่นเจ็ด
เปิดบ่พอสองหมื่นเนาะ
แมน
หมื่นเจ็ดต่อรองกันได้พร้อม
ต่อรองพอ
แยกไปตีลูกมัน
เนี่ยนะลูกในท้องเนี่ย
เอาลูกในท้องสิ
แมน
จักเดือนเหรอ
ก็บ่รู้ครับก็จะคมมาหรอก
ถ้าว่าท้องอ่ะเนาะ
ครับ
ท้องอ่ะล่ะควายตัวนี้ อ่าถือว่าใส่ได้ ไอ้ฝากเบอร์ทัพพอดีโทรมาตัว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
หกแปดศูนย์หนึ่ง
หกแปดศูนย์หนึ่งจากห้อยยังครับผม
จากห้อยแค่นะครับ
ห้อยเช่นเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งส่งมันมันพี่น้องทนจิตทนใจโทรมานะครับโทรศัพท์ว่าท่านเนาะ
จะได้ครับ อืม
มาไปใส่หยาจะเพียกอ่ะครับผมเอาไปหาพี่หาน้องสักก่อน เอาสวัสดีครับผมได้กันไปเนี่ย ได้กันกับผู้ซื้อไป
บอจ้า
บ่ท่านได้ แม่เฮ้อผูนอนี่แม่
แม่จ้า
แม่ทั้งสองบ่
แม่
นี่นี่กับแม่นี่กับแม่ เปิดไว้โตเท่าไหร่เนาะนอ
เปิดไปตัวละหมื่นกว่าบาทจ้ะ
หมื่นกว่าบาทกว่าเท่าไหร่ฮะเจ้าพี่น้องขอโทษมา
หมื่นสามจ้ะ
หมื่นสามกับหมื่นสามเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่กับหมื่นสามเป็นสองหมื่นหกเนาะ
จ้ะ
เป็นสองหมื่นหกต่อรองกันเลยเนาะ
จ้า
ว่าเป็นดาวเบียงเนาะ
จ้ะ
ไปเลี้ยงไปไล่เขาฝูงเลยกินหยานอ่อน เอ้ยข้วยสองตัวนี่เพิ่นว่าขายตัวละหมื่นสามแต่ว่าขันซื้อไปสองตัวสองหมื่นหกว่าสั่น งามครับข้วยตัวนี้ถือว่าใส่ได้อยู่ ฝากเบอร์ซะพนที่โทรมาเอาไป
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองสี่หนึ่ง
สองสองสี่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สี่จ้ะ
ศูนย์ศูนย์สี่จากห้อยยังครับผม
ไพบูลย์ค่ะ
ครับรำรวยเศรษฐีนะครับสวัสดีครับผมส่งส่งกันมันครับจากห้อยไพบูลย์พี่น้องโทรมานะครับข้วยสองตัวงามแท้แน่นอนครับผม ยายห้อยสวัสดีครับผม อ๋อ ได้มาจากตัวบ่นี่ โอ้เอาแม่กูคู่นี้ก็เนาะแม่ลูกบ่ ลูกแม่ลูกผัวครับนี่ ลูกแม่ครับแม่กับแม่ แม่กับแม่ลูกกับแม่เนาะผู้จูงแม่คือผัวเนาะ ผู้จูงแม่คือผัวเนาะ อ่ะผู้จูงผัวเปิดเท่าไรไอ้ เปิดเท่าไรฮะ สามสิบสองนาะครับเปิด ฮะ นี่ลูกกับแม่งามเปิดสามสิบสอง ต่อรองกันเนาะ ถืออกถือใจกับส่งฟรีน้ำอยู่ตัวเนาะ ส่งฟรีร้อยกิโลเกินนั้นยังค่อยคุยกันนี่หน้าตาดีอยู่ครับ ลูกที่สองนี่เนาะเนาะ เอองามเอาให้คุยเพิ่นไปสักก่อน เจ้าเดียวสิถามให้พี่น้องเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นเอาไปแล้วครับนี่ ห้อยเคสเปิดไปสามสองต่อรองกันเนาะ เอาฝากเบอร์ซับพนสิโทรมาตัว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์จากห้อยยังครับผมเจ้าเก้าเจ้าเดือนลำรถเศรษฐีนะครับสวัสดีครับส่งส่งมันมันพี่น้องทนจิตทนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อเพิ่นเปิดไปสามสองราคาต่อรองกันนี่เนาะถือใจส่งฟรีร้อยกิโลครับผม สวัสดีไอ้ ไอ้ขายเอาติดถ้วยตัวนี้
ขายแล้วครับขายแล้ว
ไอ้ขายเท่าไหร่เนาะครับถามตรงๆเลยครับนี่
สี่หมื่นเก้าร้อย
สี่หมื่นเก้าร้อยบาทเนาะครับเนาะสี่หมื่นเก้าร้อยบาทนี่คือได้ขายแล้วกสิบกสิบได้ถามหลายกับเพียงแต่ว่าสิถามเมืองเปรียบเทียบให้พี่น้องเพิ่นรู้เนาะ ว่าควายตัวซ้ำนี่แหละเพิ่นมาขายสี่หมื่นเก้าร้อยถึงเจ็ดร้อยก็ เก้าร้อยบาทนะครับนี่นี่เป็นควายสายเนื้อนะครับแต่ว่าเป็นควายผูเนาะ ควายผูพวกนี้วาสนาดีที่สิได้เดินทางต่างประเทศเนาะ วาสนาดี นี่ครับ เอามาถามพี่น้องคนพ่อคนแม่เบิ้งนะครับเนาะ เอาอ้ายมีเบอร์โทรฝากบ่ให้แต่พี่น้องจะโทรมาเล่นน้ำ
นี่ครับมีครับ
เบอร์ยังครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สองหนึ่งสามสี่ครับ
สองหนึ่งสามสี่จากห้อยยังครับผม
อาทิตย์ครับ
ทางจังหวัดไอ้นอครับผม
ยโสธรครับ
ยะโสธรเจ้าเก้าเนาะเอาสวัสดีครับผมส่งโทรมาเด้อเพิ่นขายไปแล้วนี่ครับเพื่อตัวซ้ำนี่แหละครับสี่หมื่นเท่าไหร่ก็ สี่หมื่นเก้าร้อยครับผมอ่ะนี่พี่น้องงัวใหญ่โตใหญ่อีหลีครับนี่มึงนี่โอ้โตใหญ่ของผู้ใดใหญ่ บ่รู้มันบ่ป้าตัวงัวใหญ่ไหมครับ ถ่ายงัวใหญ่พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อถ่ายงัวใหญ่พี่น้องเบิ่ง นี่ตาโตใหญ่ครับผม ไปครับย่างไปเรื่อยๆครับผมพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ เปิดไปเท่าไหร่ค่อยสาวครับตัวนี้พอ
ครับของเศร้าซีครับ
ห้องเศร้าสีเอาถอยมาจะน้อยรถมาเฮา ตาแต้มแจ่มจำค่อยตัวนี้ สีงามสีดอกเหล่าย่างดี สูงเท่าไหร่พอได้วัดเบิ่งไป บ่ได้วัดเบิ่งเศร้าสีเพิ่นเพิ่นว่าต่อรองกันได้เนาะ ต่อรองกันได้ค่อยแม่สาวน้อยปีกว่าปีเศษๆนี่ครับพี่น้อง เบื้องก้นเบื้องดากมันจะเข้ากันนะ อ่าค่อยแม่ตัวนี้ ประกันตำหนิบ่พอ เศร้าสีต่อรองกันได้เนาะครับกกหางใหญ่ หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงกกข้อดีโอ้หน้าตาหวานเนาะ
ครับผม
ตาแต้มแจ่มจำพี่น้องตาแต้มแจ่มจำ เขาดีเขางามกล้วยตัวนี้ เปิดสองหมื่นสี่เนาะ นี่พ่อฝากเบอร์ซะผมจะได้โทรมาหาตัว
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าจากพ่อยังพอ
ขอม้วนครับ
เอาร่ำรวยนะครับพ่อร่ำรวยครับผมพี่น้องสนใจสนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อ จะย่างเลาะไปทางนี้ครับพี่น้องพ่อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มาจากตัวหมดนี่
มาสองครับ
เขาก็ยังสีดสีดสีไว้นี่
บ่มันหักกันครับ
มันหักกันแมันบ่
เนียน
เปิดไปเท่าไหร่พอ
เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นจะซื้อนี่แมันบ่เกินนั่นก็บ่เอา เออมีแต่สิรุดให้ อ่ากล้วยแม่สาวเนาะ แม่สาวสองปีเนาะ
เทียบกับยุนี่ล่ะด้วย
นี่พอ กล้วยงานจังสี่ฝากเบอร์เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นสิได้โทรมา
ศูนย์ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หกหกแปด
หกหกแปด
เจ็ดสองศูนย์สี่ครับ
เจ็ดสองศูนย์สี่จากพ่อยังครับผม
จากพ่อเนตการครับ
เจ้าเก้าเนาะพ่อนิตการสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมส่งส่งมันมันครับ พี่น้องทดจิตทนใจฝ่าโทรมานะครับโทรศัพท์บ่ท่านนี่ครับกล้วยตัวนี้ครับผม เลาะมานี่ กล้วยแม่สาวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เปิดไปเท่าไหร่น้องกล้วยตัวนี้
เปิดไว้หนึ่งหมื่นหกพันบาท
เอ้าก็บ่ได้เปิดแพงเนาะหนึ่งหมื่นหกพันบาทกล้วยสาวหน่อยเนาะ ปีเศษเศษเนาะ อืมกล้วยตัวนี้ ตาแต้มแก้มจำอ่องข้อดีครับผม ตีนเล็บใส่ได้ สูงประมาณร้อยเศร้ากว่าเนาะร้อยเศร้ากว่า เปิดเท่าไหร่ของงาน
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
เนี่ยราคาก็บ่แพงต่อรองกันได้พร้อมถืออกถือใจไปส่งฟรีแล้วเนาะ ครับผม เอาพี่น้องทดใจทดใจฝากเบอร์พ่นซะ ศูนย์หยังก็
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง หกหนึ่งแปด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด ครับผมอ่ะส่งส่งมันมานะครับเด้อสวัสดีครับอ่ะเบื้องบรรยากาศพี่น้อง เป็นสารวัตรจะน้อยเพราะว่าคนซื้อก็หลายคนขายก็หลายมานี่ ครับ
เก้าครับผมหัวลงกับมี
พอวัดดีพอ
ครับ
พอคือจับหลายตัวแต่พอสองตัวทีนี่
โอ้ยสองตัวนี่ละ
ได้ขายไปเนี่ย
ตัวนี้ขายแล้ว
โอ้ตัวนี้ขายแล้วขายตอนนี้พอถามได้นี่
ครบตัวน้ำ
กบตัวน้ำ
เออ
โอ้ก็เลยขายไปแล้ว
สามสาม
สามสาม
เออ
อันตัวนั้นนี่เท่าไหร่พอนี่
ตัวนั้นมาเสียว เงินเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเห็นบ่พอ
เออ
แม่สาวเนาะ
ทำเมีย
อืม หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อืม
ต่อรองกันได้ตัวน้องพอเนาะ
ได้เห็นตัว
ไปทางสายเลี่ยงก็ได้เนาะ
แม่น
สายเลี่ยงก็ได้สายเนื้อก็ได้เนาะ
อืม
นี่ตาแต้มแจ่มจับอยู่ดีพอนี่
เออโอ้งามงามงาม
อ่ะดี เอาไอ้พ่อมานี่ฝากเบอร์เพิ่นนะเพิ่นสิได้โทรมาหา
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
หกหนึ่งเก้าหก
หกหนึ่งเก้าหกอีพออยู่ทางไหนพอ
อยู่พ้นท้องครับ
อยู่เพิ่นท้อง
ครับอยู่พ้นท้อง
อีพอซื้อไว้จังไหนก็พอ
ร้อยเอ็ดนี่ละพิมพ์พอพิมพ์
โอ้ พอทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะสวัสดีพอสวัสดีครับ
ครับ
ส่งส่งไปหมานะพอเด้อครับผม
ความให้สิบ่หมันอยู่บ่
อ่ะ ครับ หมานอยู่ครับผมพอ
อืม เอฟ ซี ตัว
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมันนี่ แม่อ้อติดติโลก ให้ท้ายลูกซะก่อนเถอะเนาะ ลูกแม่บ่ ลูกกับแม่เนาะแม่กับแม่แม่ท้องไปเหรอ ท้องสามเดือนกว่าเนาะนี่ครับ ลูกของโตไหนคืองามเถอะ ลูก ลูกดาวสยามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนี่ลูกแม่ลูกดาวสยามครับก้นดีก้นงามก้นหมูนาวตัดสีเหลืองอุ้ยหุ้ยครับ อ่าสีงาม นี่ควายตัวนี้ตาแต้มจ้ำจ้ำครับพี่น้องเล็บตีนเล็บเท้าใส่ได้พร้อมกับแม่ท้องสามเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ท้องออมสินจ้ะ
ท้องของพ่อออมสินเนาะพ่อออมสินนี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำเป็นตะกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ เป็นตะกินหญ้าดีเขาใหญ่เขาขั้นซ้อนดีเอิกบักเผาใหญ่ตีนเล็บใส่ได้เนาะ ควาย
สายเพชรอุดร
ควายสายเพชรอุดรนั่นบ่สูงตัวได้ได้วัดลงไป
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดพี่น้อง เอฟ ซี ฝากโทรมาเลยครับขอโทษสาบท่านนี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์ให้นะครับเด้อเดี๋ยวยังไปเบิ่งก้นข้าวเดี๋ยวครับผม นี่ครับ นี่ครับก้นดีก้นงามครับ ก้นบักเบือตัดครับกกหางดี ประกันตำนี้เนาะครับเนาะประกันตำนี้ครับควายตัวนี้ ท้องสามเดือน พร้อมกับลูก ลูกงาม เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่ก็
หนึ่งแสนห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่นต่อรองกันได้เนาะเอาจังซี่สับฝากเบอร์ซับคนที่ได้โทรมาหา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหก
เจ็ดแปดสามหกจากห้อยยังครับผม
ห้อยติ้วอุดร
ห้อยติ๋วจังหวัดอุดรนะครับเอารำรวยเศรษฐีมั่งมีสิทธิ์สุขร้อยล้านพระล้านเข่ากระเป๋าเจ้าเต็มถุงอาญานะครับเด้อสวัสดีครับส่งส่งมันมันครับพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเป็นมาเด้อครับควายตัวนี้ขันโทษซาบ่ท่านนี่ครับเพราะว่าควายงามผู้ใดก็อยากได้ครับผมเอาครับผม เบื้องบรรยากาศครับท่านนี่คนได้ได้กันแล้วนะครับคนได้กันแล้ว คนซื้อก็หลายคนขายก็หลาย นี่แสดงว่าได้กันแล้วเนาะ โอ้ยควายผู้สายเนื้อครับนี่ นายห้อยหน้าหางเพิ่นกำลังตรวจเช็ค เบื้องเนื้อหนัง อ่ะนี่ แสดงว่าได้กันแล้วดูแล้วครับ เอ็ม เอ เจ็ดครับนี่นี่ได้กันแล้วเอ้าส่งขึ้นเชียงแน่นอน ครับตามไปครับ เพิ่นได้กันแล้วเพิ่นสิตะเพิ่นสิเอาไปเขาถ่าล่อเขี้ยวขึ้นเชียงครับพี่น้องขึ้น เลี้ยก็ดีขึ้นเชียงก็ดีนะครับเพิ่นอาจูงไป ได้กันแล้วว่า นี่ครับเบิ่งครับพี่น้อง ไปขึ้นเชียงไปล่อเขี้ยวขึ้นเชียงเนาะครับผม อ่ะย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮาให้บรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี บ้างครับคันพี่น้อง เอ่ออยากเอามาขายก็เอามาขายได้ครับเด้อกล้วยราคากับพ่อคุยกันไหนนะครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่
ตัวเดียวครับ
โอ้กล้วยแม่ย่างดีเนาะ
ครับผมเผือกครับ
ท้องไปเนาะ
ฟันน้ำนมครับ
ฟ้าน้ำนมเนาะกล้วยตัวงาม สีส้มผู้ย่างดี โอ้เขางามเนาะ เขางามก้นงาม กล้วยตัวนี้ก้นงามครับพี่น้อง เปิดไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดไปสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าราคาต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้ไก่ไก่ส่งฟรีได้อยู่ตัวเนาะ
ครับ
จากกิโลเนาะ ส่งฟรีเนาะร้อยกิโลเกินยังค่อยคุยกัน เปิดไปสี่หมื่นห้าน้อยเนาะสี่หมื่นห้ากล้วยดอนงามกล้วยสีชมพูอองตอง ขาวดอกไฟขาวชมพู ดอนงามกล้วยตัวนี้ประประกันตำนี้น้อยเนาะ ประกันตำนี้ เอา ย่ายอันฝากเบอร์พันธพันเสโทรมาตัว
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
ห้าหกหกสาม
ห้าหกหกสามจากห้อยหยังครับผม
ยิงกาฬสินธุ์ครับ
เอาเจ้าเก้าตัวเนาะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีส่งโซ่มันมาได้ง่ายเด้อทำมาขาดขึ้นลำรวยเป็นเศรษฐีครับผม ได้ขนาดนี้เนาะ พี่ตาเท่าไหร่เนาะซ้ำนี่ไหม ราคา ราคาเท่าไหร่ไอ้ซ้ำนี่
ไอสิบสี่
เท่าไหร่ก็
ไอสิบสี่
สิบสี่นี่ครับกล้วยตัวละสิบสี่พี่น้องเสียมาขายก็มาขายได้ครับเด้อพี่น้องบ่มาขายก็ฝากในห้อยเพิ่นมาขาย เออนี่แหละครับราคาสิบสี่หมายถึงว่าหมื่นสี่นะครับกล้วยสายเนื้อนะครับกล้วยตัวนี้ นี่ลอกขึ้นเชียงอย่างเดียวครับ จักสิไปประเทศใดบ่ท่านหูเนาะ แต่ว่าได้ไปแน่นอนเนาะ ครับผม ย่าอยู่ทางไหนเนาะขอขอเบอร์ฝากพี่น้องนะฮะที่พี่น้องอย่าโทรมาเล่นน้ำ
อยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
อยู่ละเอียดเบอร์หยังเข้าไปผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หกศูนย์ห้าแปด
หกศูนย์ห้าแปดจากห้อยหยังครับผม สวัสดีครับผมส่งส่งกันหมานเด้อ รวยรวยรวยเศรษฐีเศรษฐีนะครับผม โอ้ ลูกควายตัวนี้ พอลูกของตัวไหนคืองามแต่ตัวนี้ บ่มันมันมาเด็ดน้ำมูตื่นๆบ่ นี่ครับ
หาจากหลามือกับบ่ห้อง
โอ้นี่แม่อืมพ่อใดพ่อนี่ก็จะของของผู้ใดพ่อ
โอ้โหครับ
เออนี่แม่ หารอเที่ยว
มันมาเดี๋ยวนี้มันบ่ธรรมดามันบ่เห็นแม่นก็กล้วยไป
อืม ครับผม จะเปิดเท่าไรไอ้ควายนี่
ผมก็จะเปิดว่าสองหมื่นหรอพ่อ
เออสองหมื่นเนาะ แต่ว่าก็ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ว่าม่านพร้อมนี่ครับ
โอ้มันก็จะก็จะว่าเฮ้ยเขาว่า
เขาเจ้าว่า
ก็จะว่าเนาะ เปิดสองหมื่นบาทต่อรองกันได้ครับควายตัวนี้นี่พี่น้องอย่าได้ควายตัวนี้ไปนะครับอ่าฝากโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรไปไหนนะครับว่าเบอร์อย่างนะครับนี่แต่ว่าควายตัวนี้เป็นเตาซื้อหนึ่งในสองได้เนาะซื้อหนึ่งในสองซื้อหนึ่งในสองไอ้ฝากเบอร์ซะพอดีโทรมาหาตัว
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดเก้าสี่เจ็ด
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดจากหอยยังครับผม
ห้อยต่ำไส้มุ่นครับ
เอาไส้มุ่นทั้งยโสติครับผมสวัสดีครับผมสุขๆกันมานะครับเด้อครับผม เอาเราไปหาพี่หาน้องคือเก่านะครับพี่น้อง เอ้าว่ามันขายเบิดอะไรไหม
บ่เบิดเลย
เบิดว่าเป็น
เขาโทรเลยก็ยังอยู่สอง
โอ้ยังก็
ขายหก
จะสั่งกันได้เบิดแล้วมั้ง
เบิดบ่เป็นกล้วยเบิด
พอพ่อแตกเบิดว่าเป็น
ก็ยังเด็กอยู่ได้คนหน่อย
ขายตั้งมาว่านหกตอนตื่นสมัยขายอีก
แล้วมาหกมาบุเขา
อืม
จะเอาสามปัญหา
พอสวัสดีครับพอสวัสดีครับพ่อได้ไหมตัวครับพ่อ
สี่ตัว
เอาตัวนี้สักก้อนเนาะ
เออตัวนี้
ที่พ่อเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
สี่สาม
สี่สามสี่หมื่นสาม
เออเขาให้แต่ตำชี
ไม่รู้มันบ่ได้ถึงไหนนี่ บ่แม่น
น้องมัน
น้องมัน พอจะตำสี่ ไปสี่หมื่นสาม ต่อรองไหนตัวนั้นพอเนาะ ต่อรองไหนเนาะ
ได้แล้วเนาะ
นี่ เลือกดีตีเล็บงามใส่ได้อยู่ครับพ่อตัวนี้สี่หมื่นสามพอจะสี่หมื่น เราจะได้สี่หมื่นสามพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าก็จะให้สี่หมื่น ขันมาต่อจะน้อยเพิ่นก็สิลดอยู่เนาะ
รถอยู่
ลดอยู่ดอกพอเอาสิถ้าพอฝากเบอร์ซะพี่น้องเพิ่นสิได้ฮู้
ชื่อบ่ได้เนาะ
โอ้อ่านอยู่บ่เศร้าเนาะ
อันอยู่
ทองเบิ่งกันตัว
ของบ่ได้ประสาทบ่ได้ย้ายให้ดี
คือว่านะตาบ่าวสุริยะอายุหลายๆมาจำยังก็บ่ได้ให้ตัวจำเมียเจ้าของได้อยู่กับลูก
บ่ได้ห่างแกในโทรศัพท์
เออแม่นบ่เอาเปิดมาหน่อยพอ
เรา
เออ
พ่อไป
เออเบิ่งเบอร์ซะก่อน นี่เบอร์ของพระเยซูนะ
เออนี่เนาะ
เบอร์ยังไงศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสามสามเก้าสามเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดนะพอเนาะ
เออ
อ่าสวัสดีพอสวัสดีครับสวัสดีครับสุขโสนมันครับผม นี่ครับเบิ่งคนหลายครับครับผม ให้ว่าเหลียวอยู่หมองนี่เห็นตั้งแต่คน ขั้วอย่างขั้วหน่อยก็คนครับบัดนี้มือนี่อืมขั้วหน่อยก็คน คนหลายครับ นี่ในบรรยากาศตลาดนัดบ้านหนองแก่หรือตลาดนัดชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไปครับไปหาเบิ้งอีกเจ้าโตนะครับผมไปเบิ้งน้ำกันครับผมนี่ น้อยๆก็มาตลาดน้ำแม่นี่ข้วยดอนหน่อยนะครับ ขันโมมากก็ไม่ได้กินนมเนาะ ดอนหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่หล่าหน่อยมาตลาดน้ำแม่ขันโมมากก็ไม่ได้กินนมเหมือนว่าอืม อ่ะ กล้วยก็กำลังไหลครับพี่น้องไปรอไปเบิ้งอีกครับผมนี่ไทยบรรยากาศไม่พี่น้องเบิ้งนะครับผมเอามาดีมาดีครับ มาพ่อห้อยยงหลบรัวดิ เออเอาไอ้ใหญ่แม่ตัวมันนี่
ได้มาสี่ตัวเหลือสองตัว
เอาเอาตัวนี้สักก้อนเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่น้องครับผมนี่
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับก้นดีก้นงาม ท้องจักเดือนแล้วก็
ท้องสามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือนกว่านะครับผม
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องแสดงว่า
สองร้อยสามแปดสามเก้าครับ
ลูกแรกแยกไปแล้วเนาะ
นี่ครับลูกแรกเขา
โอ้อันนี้ตัวลูกแรก
ลูกแรกขายแล้วครับ
โอ้ลูกแรกขายไปแล้วครับนี่ขายแต่ได้ลูกแรก
ลูกแรกขายไปเหมือนก็ลูกตัวผู้ป่ะ
โอ้ลูกตัวผู้นะครับแต่ว่าแม่ตัวนี้ขายเท่าไรก็นี่
แม่นี่ห้องไปสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สอง ข้วยงามใส่ได้ครับข้วยเป็นสาวลูกแรกลูกลูกที่สองเนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ลูกลูกดีครับ
ลูกลูกให้ลูกงามเนาะ
ครับให้ลูกงามครับ
เอาให้ยกฝากเบอร์ซะคนที่จะโทรมาตัว
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้าจากไหนครับผม
ไปยงนะผู้ไปแล้วครับ
หน้าพ่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ครับแล้วก็
บัดนี้ฮะใช่ละ
มีแม่ท้องแม่นี่แม่นึง
ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ท้องสี่เดือนหมื่นเก้าพันห้าร้อยความสูง
ท้องสิ <coughs> หมื่นเก้าพัน <coughs> เก้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นสองพัน
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่าไหร่ก็ครับพวกตัวนี้
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับผมเนาะต่อรองกันนี่เนาะ
ครับลูกที่สองเลยท้องครับ
ลูกที่สองในท้องครับควายตัวนี้ งามแบบบ้านๆเนาะควายตัวนี้ถือ เท่าไหร่ก็
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบเปิดราคาไว้ที่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
อ่ะต่อรองกันนี่เนาะ
ครับผม
ใกล้ๆก็ถืออกถึงใจเอาไปแล้วส่งฟรีได้เจ็ดกิโลครับผม
ส่งฟรีเลยครับราคานี่
ส่งฟรีเลยเนาะ
ครับผม
อ่าครับผมเอาฝากเบอร์ซะครับผมพอจะโทรมา
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้าจากไสครับผม
ไปยงหน้าโพครับ
อ่าเจ้าเก้าเจ้าเดือนนะครับสวัสดีครับผมส่งส่งกันมานะครับเด้อครับผม
ครับ